ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ สายน้ำมันมันรั่วนะครับ ก็เลยหยุดซ่อมนะครับ ก็เลยมาทำคลิปต่อเนื่องอีกคลิปนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับ เครื่อง Zomax นะครับ ที่ว่าเปลี่ยน มู่เลสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ ล้างโช้คครับ เปิดสวิตช์ครับ แล้วก็ปิดโช้คครับ โดยการกำคันเร่งครับ ครับ ก็สำเร็จครับ เครื่องจะออกเร่งๆหน่อย ก็ เดี๋ยวจะตั้งรอบเดินเบาใหม่นะครับ ก็จบครับ กับการเปลี่ยนชุดสตาร์ทนะครับ มู่เลสตาร์ท ก็ย้ำอีกทีนะครับ เวลาเปลี่ยนก็ ดูให้ดีครับ เพราะมันมีสั้นมียาวนะครับ เป็นรุ่นพันเจ็ดเหมือนกันใส่ได้เหมือนกันแต่มันจะยาวกว่าครับ ก็ทางที่ดีถอดอะไหล่ไปเทียบดีกว่านะครับ ครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ เล็กๆน้อยๆครับ